น่ากลัวสุดๆ แล้วก็อันตรายสุดๆนะครับผมเมื่อแฮกเกอร์ในนาม เก้า Near หรือว่า Nine Near นะครับผมเขาขู่ว่าจะเปิดเผยฐานข้อมูลของคนไทยจำนวน ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อนะครับผมเพราะว่าเขาไปแฮ็กมาจากหน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าไม่มีการติดต่อกลับเพื่อเจรจานะครับเขาขู่ว่าอีกหกวันเจอกันแฉแน่รายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับข่าวก็ออกมาในวันนี้นะครับผมวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะฮะมีผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวหลายๆท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับผมจากนามที่ชื่อว่านายเนียนะครับผมซึ่งในข้อความดังกล่าวนะครับผมเขาได้บอกชื่อเจ้าของเครื่องที่ใช้งานหรือว่าเบอร์โทรที่ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลจริงนะครับผมวันเดือนปีเกิดเลขที่บัตรประชาชนนะครับผมเบอร์โทรศัพท์รวมถึงที่อยู่อาศัยนะครับผมที่อยู่ที่พักเรานี่แหละนะครับผมถือว่าเป็นข้อมูลที่แบบเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นความลับซึ่งมันไม่แน่ใจว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงนะครับผมพร้อมทั้งในข้อความนี้นะมันก็ยังมีลิงก์ให้กดนะครับผมเข้าไปดูว่ารายละเอียดอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมถ้ากดเข้าไปดูตามลิงก์นะครับผมมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมบอกว่าถ้าคุณคิดว่าข้อมูลหลุดเหล่านี้เป็นข้อมูลที่หลุดมาจากองค์กรของคุณให้คุณรีบติดต่อเราภายในวันที่ห้าเมษายนนี้ภายในเวลาสี่โมงเย็นนะไม่อย่างนั้นเราจะประกาศว่าข้อมูลหลุดเหล่านี้มันมาจากองค์กรไหนแล้วก็เราจะแจ้งบอกว่าเราแฮ็กข้อมูลเหล่านี้มาได้ยังไงแล้วก็เราจะทำการเปิดเผยข้อมูลทั้งห้าสิบห้าบัญชีเนี่ยแก่สู่สาธารณชนนะก็นับเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้นะครับผมเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขารู้ข้อมูลส่วนตัวเราได้ยังไงนะครับผมแล้วก็เจาะจงนะส่ง เอส เอ็ม เอส เหล่านี้ไปหาผู้ประกาศข่าวหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับผมเท่าที่ได้รับรายงานมานะครับผมก็มีคุณสรยุทธ์ของช่องสามนะครับผมคุณบรรจงช่อง Workpoint นะครับผม คุณออฟชานนท์จากข่าวช่องวันนะครับผมแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยจากช่องสามนะครับผมผู้ประกาศข่าวทั้งหมดนี้นะครับผมล้วนได้รับข้อความนะครับผมเปิดเผยชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่พักอาศัยตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการแบบแกมขู่แล้วก็แกมคุกคามนิดนะครับผมเป็นการกดดันแล้วก็ตั้งใจให้มันเป็นข่าวดังนะครับผมเพราะเลือกแต่คนมีชื่อเสียงนะครับผมคาดว่านะจุดมุ่งหมายก็คือต้องการเรียกค่าไถ่นะครับผมเป็นเงินนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยหน่วยงานไหนนะไม่รู้ว่าหน่วยงานนั้นเขารู้ตัวแล้วหรือยังนะครับผมหรือว่า มันเป็นการแบบว่าเป็นการสุ่มนะแล้วก็แบบว่าให้คนติดต่อกลับเพราะว่ามันอาจจะมีเหยื่อหลายคนที่ไม่รู้ว่าระบบความปลอดภัยของบริษัทหรือว่าองค์กรตัวเองเนี่ยมันปลอดภัยไหมอาจจะติดต่อกลับไปหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทนะครับผมนั่นทำให้ พวกมิจฉาชีพหรือแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเรียกเงินนะครับผมแล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมออกมานะครับว่าทางแฮกเกอร์คนนี้นะครับผม nine Near เนี่ยเขาได้ประกาศขายนะครับผมข้อมูลบัญชี ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อของคนไทยเนี่ยในเว็บไซต์ต่างประเทศที่หนึ่งนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันขายไปหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ขายนะสงสัยจะยังไม่ได้ขายนะเพราะว่าเอามากดดันเอามาขู่บุคคลที่มีชื่อเสียงทำให้เกิดเป็นข่าวนะครับผมแล้วก็ในข่าวยังบอกอีกนะครับว่าทางแฮกเกอร์เนี่ยจะรับเงินค่าไถ่เนี่ยเป็นเงินบิตคอยน์เท่านั้นนะครับผมในนามสกุลที่ชื่อว่า เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมออกมาหลังจากนี้หรือเปล่าหรือว่าจะรอดูวันที่ ห้า เมษายนนี้นะครับผมหลัง สี่โมงเย็นจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับจะมีการเผยแพร่หรือว่าผมเนี่ยจะได้ เอส เอ็ม เอส ไหมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับ เอส เอ็ม เอส แบบว่าเผยแพร่ข้อมูลหรือว่ามันจะเผยแพร่ออกไปในรูปแบบไหนนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ